สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ กับค่ายสยามอินเตอร์คอมิกที่มีชื่อว่า The Blood Taker นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Blood Taker นะฮะ ชื่อภาษาไทยชื่อว่า โมโม่แวมไพร์สาว โมโม่นะครับ แต่งโดยอากิระซูกิโตะนะครับ คือภาพหน้าปกเนี่ยก็ออกจะ สีโทนทึมๆ ออกแนวเทาๆดำๆสักนิดนึงนะครับ เป็นการ์ตูนที่มีอายุ สิบแปด บวกขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างมีความรุนแรงในเนื้อหาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ราคา เก้าสิบ บาท แต่ว่า เก้าสิบ บาทเนี่ยผมรู้สึกว่า ปกก็ทำดีนะครับ จะเป็นปกแบบด้านๆนิดนึงนะฮะ หมายถึงว่า ไม่ใช่หน้าที่ด้านนะฮะ หมายถึงว่ากระดาษเนี่ย มันจะ มันด้านนะครับ ด้านในปกก็จะไม่เหมือนกับด้านปกนอกนะครับ แล้วก็มีหน้าเปิดสีๆด้วยประมาณ สองสาม หน้านะครับ หนาพอสมควรสำหรับ เก้าสิบ บาท ผมถือว่าคุ้มนะสำหรับเรื่องนี้อ่านได้ยาวๆในราคา เก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนนะครับ ของคนเขียนที่มีชื่อว่าอากิระซูกิโตะเนี่ยแหละครับ เรื่องราวนะครับก็จะเล่าถึงนะครับ นายมิโคงามิ เคโงะนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวน หรือก็คือตำรวจที่คอยสืบสวนเรื่องราว ฆาตกรรมเรื่องราวทั่วไปนะครับ ในหน้าที่ของตำรวจนะครับ เขาก็สืบสวนคดีที่กำลังเกิดขึ้นบ่อยอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่ง คดีที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ ในเหตุการณ์ที่เขาเล่าในการ์ตูนนะครับ คดีแรกที่เขาเจอก็คือมีคนเนี่ยถูกตัดแขนตัดขานะครับ หั่นร่างกายแล้วเหมือนถูกสูบเลือดออกไปจนหมดนะครับ แล้วก็มีเหมือนแก้วไวน์พร้อมกับเลือดอยู่ในแก้วนะครับ เหมือนมีใครกำลังนั่งดื่มอยู่ โดยการวิเคราะห์ของพระเอกนะครับ ก็เลยทำให้สโคปความน่าจะเป็นไปได้หลายๆอย่างลงมานะครับ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะเชื่อมั่นเชื่อใจในฝีมือของพระเอกมิโคงามิเคโงะของเราอยู่ไม่น้อยนะครับ เพียงแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยไอตัวเคโงะเนี่ยเขาทำตัวแปลกไปนะครับ ไม่ค่อยตั้งใจเหมือนเดิม แต่เวลาเขามาทำงานทำการสืบสวนเนี่ยเขาจะสืบ โดยมีความหลักแหลมในการสืบนะครับ มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างดีทำให้ทุกคนเชื่อใจ แต่ว่า เขารู้สึกว่าทำไมถึง เปลี่ยนไปขนาดนี้นะครับ พวกกลุ่มตำรวจอะไรเงี้ยก็ หัวเราะเยาะเขาบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ค่อนข้างที่จะสนใจในชีวิตของพระเอกว่าทำไม ถึงเปลี่ยนเป็นคนหล่อแหละไปได้นะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมิโคงามิเนี่ยเคโงะเนี่ยเขา ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะ เหตุว่าเขาหล่อแหละขึ้นนะครับ ที่เขาเปลี่ยนไปเพราะว่ามีเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่ง ตอนเนี้ยในเมืองนะครับเขาก็จะหวาดหวั่นกับฆาตกร โรคจิตที่เป็น serial killer คนนี้ มากๆจนตั้งฉายาให้ว่า V นะครับเพราะว่า มีคนเห็นว่ามีการดูดเลือดออกไปอะไรแบบนี้นะครับ V ก็ย่อมาจากแวมไพร์เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยมีความหลังที่ไม่ดีเกี่ยวกับแวมไพร์ อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าแวมไพร์ดังกล่าวเนี่ยเป็นคนที่สังหารภรรยาของเขาด้วยการตัดหัวนะครับเขากลับมาเห็นภรรยานะครับหัวถูกตัด แล้วก็ไปเจอกับไอ้ปีศาจตนที่ว่านะครับ ไอ้ปีศาจตนนี้ก็จะมีสองหน้านะครับเป็นแวมไพร์ที่มีสองหน้าแล้วก็พยายาม กัดพระเอกนะครับเหมือนกำลังเล่นสนุกกับพระเอกยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะว่า มันไม่ฆ่าพระเอกโดยทันทีนะครับแต่จะปล่อยให้มีชีวิตรอดต่อไปเพราะว่าเขาต้องการบ่มเพาะ เลือดที่อร่อยนะครับจากความทุกข์ทรมานของพระเอก ในการที่ถูก เห็นภรรยาถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาไปนะครับ ชายสองหน้าเนี่ยเขาก็ตามอย่างเป็นเอาเป็นเอาตายนะครับไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เขาบอกนะครับเขาพยายามบอกว่ามีแวมไพร์เนี่ยสองหน้ามาทำร้ายภรรยาเขากับตัวเขาแต่ก็ เหมือนทุกคนจะไม่เชื่อนะครับคิดว่าเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระนะครับพระเอกเขาก็เลยปลีกวิเวกนะครับไปตามล่า พวกแวมไพร์พวกนี้ด้วยตนเองนะครับเขาก็พยายามไล่ฆ่า ทุกคนที่เป็นแวมไพร์ มาเรื่อยๆเพื่อสืบเสาะ ชายที่มีฉายาย่อว่าวีคนนี้นะครับที่มีสองหน้า แต่แล้ว กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำมานั้นน่ะ ต้องสูญเปล่านะครับอยากรู้ว่าสูญเปล่าอย่างไรอันนี้ผมขอไม่สปอยก็แล้วกันนะ ก็ต้องไปดูในเล่มนี้นะครับหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์พลิกผันนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เขาเนี่ย จำจะต้องกลายเป็นสิ่งที่เขาเกลียดนั่นก็คือแวมไพร์นั่นเองนะฮะ ด้วยความช่วยเหลือของเด็กหญิง ที่ชื่อว่าโมโม่คนนี้นะฮะที่อยู่หน้าปกเล่มหนึ่งเนี่ยแหละ เขาก็ช่วยเหลือให้พระเอกรอดตายมาได้แต่ว่าต้องแลกกับการที่พระเอกถูกเปลี่ยนไป เป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตนะครับแล้วก็กระหายเลือดอย่างเดียวกันกับชายสองหน้านั้น และจะต้องเป็นทาสเธอในการทำตามคำสั่งของเธอตลอดไปนะฮะแต่พระเอกเนี่ยมันก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการล้างแค้นที่ต้องการจะฆ่า ชายสองหน้าให้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกทีเดียวนะฮะอ่านเล่มหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าวางไม่ลงเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ออกแนว โคนัน ปนแฟนตาซีเล็กน้อยนะครับอาจจะคล้ายๆเรื่องแวมไพร์ไนท์บวกกับโคนัน และ mix กลายมาเป็นเรื่องนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะออกแนวสืบสวน นิดหน่อยนะครับแล้วก็ อารมณ์ประมาณว่าสืบสวนหาพวกผู้ผีปีศาจนะครับเจอแล้วก็จะไปฆ่านะครับ การฆ่าของเขาก็จะใช้พลังเหนือมนุษย์ที่เขามีนี่แหละในการ สำเร็จโทษผู้คนที่เป็น แวมไพร์ไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็จะออกมาแล้วประมาณห้าเล่มนะฮะล่าสุดรู้สึกจะอยู่ที่เล่มห้าราคาเก้าสิบผมว่าถือว่าไม่แพงเลยนะเพราะมันหนามากๆมีหน้าสีสีด้วยกระดาษก็อย่างดีนะครับ ที่สำคัญภาพวาดเนี่ยสวยมากๆนะสำหรับการวาดผู้หญิงผู้ชายก็หล่อเหลาเอาการอยู่นะฮะแต่รู้สึกว่าถ้าวาดผู้หญิงเนี่ยจะสวย สง่า มากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ขายดีอยู่ระดับหนึ่งกับเรื่อง MOMO The Blood Taker นะครับถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรือว่า Book Fair นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับมีอะไรใหม่ๆ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมคำว่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ